ซินแซ ปี2573อ่ะเขาบอกว่าน้ำจะท่วมโลกกันซินแซกลัวไหมคะคิดว่ามันจะเกิดหรือเปล่า
ปี 2573 ใช่ไหมคะตามหลักของโหราศาสตร์จีนเนี่ยปี 2573 หรือว่าปีหมาทอง ปีหมาทองเนี่ยนะคะคือโชคอันเรืองรองของประเทศไทย แล้วธาตุทองเนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นธาตุน้ำเราคิดว่าน้ำไม่ท่วมนะปีนั้นนะคะประเทศไทยเจริญกว่านี้เยอะมากนะคะเศรษฐกิจการค้าเงินคงคลังจะเหลือเพิ่มมากขึ้นนะคะมีแนวโน้มที่ประเทศไทยจะเกิดสินแร่ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยในปีนั้น ปีนั้นคิดว่าน้ำไม่น่าจะท่วมแล้วไม่ใช่เป็นปีที่น่ากลัวด้วยของโลกใบนี้ปีนั้นนะคะจะเป็นปีที่เศรษฐกิจดีการทำมาค้าขายติดต่อต่างประเทศจะดีขึ้นด้วยไม่ใช่ปีที่น่ากลัวเพราะอะไรเพราะว่าในดวงเมืองของไทยเนี่ยนะคะมีดินมังกรอยู่ตัวจอเป็นคลังทรัพย์นะคะของดินมังกรนะคะในดวงเมืองประเทศไทยปีนั้นประเทศไทยจะเศรษฐกิจดีค่ะดังนั้นปี 2573 ไม่จำเป็นต้องกลัวใดๆเลย